ให้บ้านหลังนี้เป็นคำตอบของชีวิตที่ประสบความสำเร็จของคุณ อสังหาปังปังกับปรางวันนี้เราอยู่กันที่ Bangkok Boulevard บางนา กม สิบสอง ค่ะ กับบ้านสไตล์ Luxury Nordic ที่ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าจุดเก้าเก้า ล้าน ไปจนถึงไซส์ใหญ่สุดคือหลังนี้ค่ะ สิบเจ็ดจุดห้าเก้า ล้าน กับพื้นที่ใช้สอยมากถึง สามร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร เป็นบ้าน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องแม่บ้านค่ะ และด้านหน้าบ้านจอดรถได้ สาม คันนะคะ ในส่วน Living Room และ Dining Area มีขนาดใหญ่ สามารถวาง island และจัดโซน Pantry ได้ตรงนี้เลยค่ะ และยังไม่หมดนะคะ เขายังมีส่วนของครัวไทยไว้ให้ด้วย ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าทุกพื้นที่ใช้สอยจัดเต็มจริงๆค่ะหลังนี้ และไม่น่าเชื่อราคาดีมากค่ะทุกคน ในโซนบางนาเริ่มต้นเพียง เก้าจุดเก้าเก้า ล้าน และที่นี่เขาตกแต่งสไตล์ Luxury Nordic นะคะ ให้ความหรูหรา โอ อา และที่นี่มีเพียง หกสิบแปด ครอบครัวเท่านั้นค่ะ พาไปกันต่อสำหรับชั้น สอง จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนด้านบนนะคะ และตรงนี้เป็นโซน Family Area ค่ะอยู่ห้องแรกกันเลยสำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ ต้องบอกว่าใหญ่ไม่แพ้ใครค่ะ มาพร้อมกับ ceiling ที่สูงสไตล์ Nordic วางเตียง หก ฟุตได้สบายๆ และยังมีห้อง Walk-in Closet ไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับ Master Bedroom ก็มีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ไว้ให้ในห้องน้ำและทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวค่ะลองพาไปดูกันต่อค่ะสำหรับอีก สอง ห้องนอนนะคะ ต้องบอกเลยว่าใหญ่ไม่แพ้ห้อง Master ค่ะ แบบวางเตียง หก ฟุตได้สบายๆ และยังมีโซน Walk-in Closet ให้ด้วย และที่นี่มาพร้อมกับส่วนกลางครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำจิม และระบบความปลอดภัยแบบครบวงจร เดินทางสะดวกเพราะเข้าออกได้ถึง สาม เส้นทาง ไกลทั้งสนามบินสุวรรณภูมิและห้างเมกะบางนาค่ะ และแอบกระซิบว่าโปรโมชั่นเปิดตัวแรงมากนะคะทุกคน ในราคาเริ่มต้นเพียง เก้าจุดเก้าเก้า ล้าน ท่านไหนสนใจนัดชมกับปรางมาได้เลยค่ะ